8:19 นาทีเวลาจะหมดตรงนี้แล้วท่านผู้ชมครับต้องขออนุญาตไปดูเรื่องหนึ่ง นี่ ด้วยความเคารพ ท่านรองโจ๊ก ท่านอวตารไปไหนมาไหนได้ยังไงเนี่ย
ค่ะ
มันมีประเด็นซึ่งท่านผู้ชมเป็นที่เปิดเผยและนี่เป็นข่าวสำหรับการจับกุมเครือข่ายขบวนการ call center จำได้ใช่ไหม เหตุการณ์ที่พ่อคลั่งเอามีดปาดคอภรรยาตัวเอง แล้วก็ลูกวัย 11 ปีกับ 13 ปีเป็นลูกชาย2 คน 3 ศพ แล้วตัวเองปาดคอตัวเองแต่ไม่ตายใช้มีดอิโต้สาเหตุเพราะไปค้ำประกันรถให้เพื่อน และปรากฏว่าจะถูกบังคับคดียึดบ้าน เคลียร์ได้ปรากฏภรรยาพยายามจะช่วยแต่ไปตกเป็นเหยื่อแก๊งแอปเงินกู้ โดนลวงให้กดโอนเงินไป 1.7 ล้าน แล้วก็กลายเป็นโศกนาฏกรรม ความคืบหน้า รองผบ.ตร.สุรเชษฐ์หักพานท่านผู้ชมฮะ ได้สืบเสาะเรื่องนี้จนกระทั่งเมื่อวันที่ 9 กันยา เดินทางไปกัมพูชา ไปพบกับรองผู้บัญชาการกองบัญชาการรักษาความปลอดภัยแห่งชาติกัมพูชาและผู้อำนวยการสำนักข่าวกองและอื่นๆเป็นคณะใหญ่ของเขมรเลยพูดกันตรงๆแล้วก็ขอความร่วมมือการดำเนินการ กวาดล้าง ที่สำคัญลงพื้นที่ตรวจค้นฐานคอลเซ็นเตอร์ในบ่อนพลอยเปตแห่งหนึ่ง และปรากฏว่าจับผู้ต้องหาที่หลบหนีอยู่ที่นั่นในบ่อนเนี่ย เป็นขบวนการคอลเซ็นเตอร์4 คน ตอนเข้าไปจับกำลังคุยโทรศัพท์หลอกเหยื่อในประเทศไทยอยู่เลย
คนที่หนึ่งคือนายสุพลวงเวียนอายุ 21 คนนี้เป็นชาวไทยและเป็นหัวหน้านะคะ เป็นหัวหน้าชาวไทย ควบคุมพนักงาน call center อยู่ฝั่งกัมพูชา และคนนี้เป็นคนจัดหาบัญชีธนาคารของผู้อื่น หรือว่าบัญชีม้า
นี่ ท่านผู้ชม
นี่คนที่สองนางสาวนิสารัตน์สุกเกษมอายุ 22 นี่ทำหน้าที่เป็น call center
คนที่3
กนกพรไกรสุขอายุ 19 เป็น call center และคนที่ 4 กรกนกสิงห์ทิศอายุ 19 ก็เป็นพนักงาน call center ค่ะ
ก็ดำเนินการยึดหลักฐานขั้นตอนและจะนำตัวกลับมาดำเนินคดีในประเทศไทยท่านผู้ชมที่ผมบอก ได้แปลว่าวันที่ 9 ที่ท่านหายไปทั้งวันเนี่ยไปเขมร
ใช่ค่ะ
แล้วตอนกลางคืนก็กลับมาประชุม
ค่ะ
ที่ภาค 7จำได้ใช่ไหม
ใช่ ค่ะ
โอ้โหนี่เคลื่อนตัวรวดเร็วมากรองผบ.ตร.สุรเชษฐ์เนี่ย และท่านผู้ชม สรุปผลคดีนี้ สามารถออกหมายจับแล้ว30จับได้แล้วเนี่ยท่านผู้ชมฮะ16 คน
แบ่งหน้าที่กันทำนะคะ
กลุ่มเจ้าของบัญชีม้ารับโอนเงิน16 คนจับกลุ่มได้9หลบหนีอยู่7
กลุ่มผู้ถอนเงิน 4 คนจับกุมได้ 2 หลบหนี 2
กลุ่มจัดหาบัญชีม้า2 คนจับได้แล้วทั้ง2 คนและพนักงาน call center ตอนนี้6 คนจับได้แล้ว4 ที่ไปจับล่าสุดเนี่ย
ค่ะ ใช่
เมื่อวันที่9เนี่ยน้องไบรท์
ค่ะ
อ่ะ ยังต้องตามตอนนี้ต้องการหัวหน้าขบวนการเป็นคนจีน2 คน
เห็นว่าก็อยู่ในกัมพูชานั่นแหละค่ะ
โอ้